ลูกเอ๋ย นอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ เหมือนร้องเพลงกล่อมเด็กนะเมื่อกี้นะ
หลับไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
หลับหนักมากพี่
เนี่ยดูน้องข้างหน้าเนี่ย
เออ น่ากลัวมากนะครับผม
พอคอนเสิร์ตจบก็ตื่นพอดีครับ
ฮะ ทำไมนะ
คอนเสิร์ตจบอ่ะ
คอนเสิร์ตจบปั๊บตื่นพอดี
ใช่
โอ้ตายแล้ว ศิลปินยุคนี้ต้องปรับปรุงกันหน่อยนะ ตอนแรกเราก็ไม่กล้ากระแทกแรงนะกลัวเด็กดู
ไม่ต้องกลัวนะครับพี่ตั้ม
พอเราเห็นเด็กหลับปั๊บ แทงเข้าไปแรงๆ
นี่แค่หลับสองคนนะเนี่ย
นี่หลับสองคน
ถ้าหลับสิบคนจะขนาดไหน
แม่คุณแม่บอกว่าฉันตัดสินใจถูกหรือเปล่าที่พาลูกฉันมาดู คุณแม่โอเคนะครับ โอเคนะ จริงเปล่า พอเวลาคุณแม่โอเคอย่างเงี้ยเรารู้ จริงเปล่านะฮะแต่ลูกน่ารักมากเลยนะครับผม โอ้ลูกน่ารักมากเลยน่าจะได้คุณพ่อเนาะ
ได้คุณแม่นี่แหละ
พูดอะไรออกไปนะ ว่าคุณแม่ก็สวยเออ คุณแม่หยิบขวดน้ำแล้วพี่เตรียมเรื่องขึ้นเวทีแล้วมั้ย อ่ะมาวันนี้ต้องร้องเพลงของตัวเองสักหนึ่งเพลง
ครับพี่
ใช่ครับ เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของผม ปล่อยมาแล้วประมาณสาม ใช่สามปี แต่มันใหม่ล่าสุดสำหรับผมเสมอ เพราะมันไม่มีใหม่กว่านี้แล้วครับผม เพลงต่อไปนี้ ใครที่ร้องกันได้ กรุณาร้องกันด้วยอย่าให้อายเขา ประหนึ่งว่าเพลงดังมาก โอเคปะ โอเคนะ จะรักจนกว่าจะรู้ครับ จะทำเพื่อเธอ ถามว่าความรักนี้เมื่อไรจะยอมแพ้ฉันตอบได้เลยไม่เคยจะคิดเรื่องนั้นฉันรู้แค่ฉันจะรักรักเธอไปจนกว่าเธอจะรู้เธอจะรักไหมฉันไม่รู้แต่ฉันจะอยู่ให้รู้ว่า บนโลกใบนี้คงไม่มีใครที่จะรักใครสักคนจะมาหัวใจ เท่าที่ฉัน รักเธอ ใครจะบอกว่าไร้ค่าแต่รู้สึกว่าฉันมีค่าก็ให้ไม่มีความหวังความหวังดี ที่ในหัวใจ ถามว่าความรักนี้เมื่อไรจะยอมแพ้ฉันตอบได้เลยไม่เคยจะคิด เรื่องนั้นฉันรู้แค่ฉันจะรักรักเธอไปจนกว่าเธอจะรู้เธอจะรักไหมฉันไม่รู้แต่ฉันจะอยู่ให้รู้ว่า บนโลกใบนี้คงไม่มีใครที่จะรักใครสักคนจะมาทุกใจ เท่าที่ฉัน รักเธอ ไม่ว่าพรุ่งนี้ค่ำคืนจะมืดสักแค่ไหนแม้ว่าใกล้จะเช้าแล้วดาวบนฟ้าจะค่อยขยับไปจะขอเป็นดาวดวงสุดท้าย ของเธอ ขอเป็นดาวดวงสุดท้ายของเธอและเธอและเธอนะ แม้ว่าดาวสิบสองกำลังจะมา เออฉันรู้แค่ฉัน เพลงนี้ดังมาก บนโลกใบนี้คงไม่มีใครที่จะรักใครสักคนจะมาทุกใจ ในทางที่ฉัน ฉันนั้นรักเธอ ฉันนั้น รัก รักไม่อยากลงครับผมร้องมันอยู่อย่างเงี้ย รักเธอ